สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาร์ลำเพลิน Official ครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงหน้างานแล้วนะครับ อยู่ที่ ที่ว่าการอำเภอยางตลาดครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่นะครับ มาถ่ายบรรยากาศหน้าเวทีด้านหน้านะครับ มาแรงนะครับพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับ อันนี้บริเวณด้านในครับ บริเวณด้านในนะครับ บ่บ่ไกลจากบ้านผมประมาณเจ็ดสิบกิโลครับ ก็เดินทางมาถึงมาหอดจอดถึงนะครับ นี่เนาะนะครับ พี่น้องป้องไปโอ้หลายครับ มาจับจองสถานที่ครับมื้อแลง ม่วนซื่นคือเก่าครับพี่น้องครับ อืม แม่มา ปูสาดแล้วบ่แม่ ปูสาดไป ปูสาดไป
อ่ะยังยัง
เอาติ <laughs>
ยังยังยัง เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้มานั่ง
โอ้เออมันจังสบายเนาะ
นั่งแล้วมันปวดเอว
เออแม่นอยู่ อันนี้งานหยังเพิ่นเนาะครับนี่
บ่รู้คือกันบ่ได้อยู่นี่แต่อยู่อยู่ไกลอยู่
พ่ออยู่ไสครับ
อยู่ไอ้ น้ำหนาว
โอ้ มาเที่ยวบ่ครับหรือจั่งใดนี่
มาเบิ่งจางเฮ็ดนี่แหล้ว
น้ำหนาวเพชรบูรณ์โอ้ยชัยภูมิบ่หรืออยู่ขอนแก่น
ค่ะติดต่อเพชรบูรณ์
ติดต่อ ปาด
อยู่นี่ก็มาเนี่ยอยู่
สารคามก็มา
ไอ้บ้าน บอยก็มา
โอ้ไกลอยู่เดะเนาะไกลไกล
หนองคายก็มาหนองคาย
หนองคายก็ไป
มันอยู่คนละฝั่งแหมมันต้องข้ามขอนแก่นไปอีกฝั่งพู้น
อยู่วัด
ขี่ตรงไปบักไกลหนึ่งแหม
หนองคายก็ไป
กว่าจะข้ามขอนแก่นมาพี้อีกโอ้
วัด วัดหยังอ่ะวัดไอ้หลวงพ่อไสยอ่ะ
โห โอ้สุดยอดเลย
ไปเหือน
โพชัยอ่ะ
อ๋อ วัดโพธิ์ชัย
ไปแล้วก็ตามมาเบิ่งบ้านบ่อย
ไปไป
อ๋อ
ไปนอน
เบิ่งโพชัย
มา
ไปนอนบ้านบ่อย
พ่อใส
กันทรลักษ์อีก
นั่นแหละ
กันทรลักษ์อีก
แล้วก็มาเบิ่งสารคาม บ้านบอยศรีชัยอ่ะ
โอ้ผมนึกว่ามันอยู่แถวนี้ <laughs> โอ
บ่
ตามเบิ่ง้
ยตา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 ยป๊าดสุดยอดครับสุดยอด
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแหละแต่ว่ามาพักหลายมื้อเนี่ยก็เลยมากลับ
อ๋อก็เลยมาเที่ยวนำเนาะครับโอ้ได้พักผ่อนครับ เบิ่งหมอลำเบิ่งหมอลำคลายเครียดครับ <laughs> เอาแนวม่วนแนวซื่นไป เราจะไปเฮ็ดงานต่อ
ลพบุรีก็ไปไปเบิดแหละไปหลายงานอยู่สิบกว่างานแล้วมั้งปีเนี่ย
ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอด ป๊าดพี่น้องจากน้ำหนาวมันขึ้นอำเภอหยังเอ้ยตำบลอำเภอจังหวัด
อ่ามัน ติดต่อไง
ติดต่อจังหวัดเลยชัยภูมิแล้วก็เพชรบูรณ์
แต่ไอ จังหวัดเลย เพชรบูรณ์
อืม
แต่ถ้ามันขึ้นจริงๆมันก็ขึ้นเพชรบูรณ์น่ะเหรอ
ขึ้นเพชรบูรณ์เนาะ นั่นล่ะมันเป็นผมจำได้ว่ามันมันเป็นทางขึ้นเป็นภูเนาะ
อ่า
อ่า
มันเป็นทางภู
ทาง
น้ำหนาวอำเภอน้ำหนาว
ติดตามติดตามอยู่
ป๊าด สุดยอดครับ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นไปหลายงานแล้วเนาะ
คลิปคลิปน้องบ้านก็เบิ่งอยู่เบิ่ง
ครับผม
มื้อนี้ก็เบิ่งตอนไป
<laughs>
โอนที่โอนหยังอั่น
โอ้ย
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพไง ตอนไปเล่นชลบุรีระยองก็ไปเบิ่ง
อ๋อ
ไปลพบุรีเขาลังหยังไปเบิด
โอ้ โอ้
ไปนครสวรรค์ก็ไป
บ่เคย
มาช่วง
บ่เคยเบิ่งหมอลำได้ไหม
โอ
บ่เคยเบิ่งหมอลำอะ
้อันนี้แม่มาเบิ่งหมอลำญ้อนอีหล่าบ่
อันนี้ขนาดคนไทยคนสมุทรสาครนั่นน่ะ
โอ้คนสมุทรสาคร
เขาเบิ่งอันหมอลำบ่เป็นแต่ว่าตั้งแต่นั้นล่ะมา
อ่า
น้องอุ๋งอิ๋งมาเออก็เลยมักก็เลยอั่นติดตามมานำกัน
ก็ดูดูทุกคนนั่นแหละ
อันนี้แม่อันนี้เว้าซะจั่งเว้าซะผมบ่รู้จักซ้ำเดะว่าอุ๋งอิ๋งมาอยู่วงตอนผมมาอยู่ใหม่ใหม่บ่รู้เลยเพิ่งมารู้ตอนเขาประกาศตัวออกมานี่ล่ะผู้ใดอุ๋งอิ๋งผู้ใด <laughs> บ่รู้จักขนาดอยู่นำกันยังบ่รู้จักกัน <laughs>
เบิ่งแต่แรกตั้งแต่พู้นล่ะแต่แกมาหาพ่อโจหลังเวทีน่ะเบิ่งเบิ่งอีหลี
โอ้ครับ
มันเด้งขึ้นมาจั่งใดบุก็เลยเบิ่งมาตลอดเลย
ตามมาตลอด
บัดนี้
ตาม
ตอนนั้นเพิ่นโพสต์อยู่ว่าคนดูเป็นล้านจั่งซี้นะไอ้ไอ้ไอ้ผมก็บ่รู้เรื่องดอกผมเพิ่งมาอยู่ใหม่ตอนนั้นเนาะก็เลยบ่ได้บ่รู้ว่าอุ๋งอิ๋งคือใครจั่งซี้นะ
แม่น
เบิ่งทุกคนนั่นแหละอย่าง
ตามอยู่มื้อรับ
ครับ
เดีย
โล่หั้นก็เห็น
เดียก็เห็นอ่า
รับโล่
โอ้ถูกถูกจังๆอยู่ครับมื้อรับรอง <laughs>
<laughs> ถูกหลายคนอยู่มั้ง
ไอ้คนที่ออกไปนั่นบ่รู้เรื่องจักคนเลย
ป๋อมแป๋ม ป๋อมแป๋ม กานต์ชัย พ่อยุทธ
พอยศก็เจอ
เจอแม่ติ๋ม
โอ้แต่ว่าผมช็อกอยู่ผมผมก็ว่าอยู่เอ้าบอสเพิ่นคือจั่งมาเค้นผมแท้เพิ่นคือจั่งเพิ่นสิให้ผมผิดให้ได้จั่งซี้นะ
อ๋ออันนี้ อา
เพิ่นไปเห็นอยู่ไสผมคือบ่ได้ไปอิหยังใกล้รถเพิ่นจักเทื่อจั่งซี้นะ
หมอคำม่วนน่ะ
เอ่อผมก็ช็อกอยู่
เป็นมันคอนเทนต์มันม่วนเนาะ
มัก มักตลก
บัดนี้ของผมนี่ตั๋วคนเบิดวงเดะบอสโกหกคนทั้งวงเพื่อมานั่งดูพวกเราอันนี้แบดครับบ่บ่ได้ประชุมดอก
มื้อนั้นบ่แม่นประชุมบ่ ประชุมบ่มื้อนั้น แม่นบ่
มันแยกย้ายกันแล้วเดะครับแล้วเพิ่นเหมือนกับว่าสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาแล้วก็ประกาศให้คนมารวมกันอิหยังประมาณนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
เออก็เลยกลายเป็นว่าผมจะจับขโมยเด้ออันนั้นอันนี้อิหยังประมาณนี้ล่ะ
น่ะเรามักอย่างนั้น
ตกใจเลยติ
ผมก็เลยว่า ก็บ่เกี่ยวกับผมดอกซี้นะผมก็เลยบ่ได้สนใจเนาะเออนั่งเล่นนำหมู่เฉยอันอาจารย์บาสว่าซั้นฮึคือมีชื่อผมเนาะ <laughs> ตกใจอยู่ครับตกใจบัดนี้เพิ่นก็เค้นเอาจริงจังแท้เดะเออเพิ่นเค้นเอาบักคักเลยก็ว่าโอ้ยแม่นอยู่เงินเพิ่นเหี่ยอีหลีนั่นล่ะของอันนี้น่ะแต่ว่าเพิ่นก็ปลายมือผู้ใดดมบ่ได้ดอกกับของมานะ
มันหลายเนาะ
แม่นเพิ่นก็เลยเอาจุดนั้นล่ะมาเฮ็ดคอนเทนต์ก็เลยว่าโอ้คันแม่นจั่งหนึ่งก็สิเครียดให้กันเติบอยู่เดะครับมันเพราะว่ามันอั่นมันเหมือนกับถูกกล่าวหาเนาะเราก็บ่รู้เรื่องแหม
เออ
ก็เลยว่า โอ้ เพิ่นก็เฮ็ดคักของเพิ่นอยู่ เสี่ยนนท์ก็จนไห้เนาะ อั่น ว่า อั่น เครื่องเสียงเป็นอิหยังจั่งซี้นะ เลาเฮ็ด
โอ้แม่น
โอ้เลาสุดยอดอีหลีบอสโจนี่
เห็นตั้งแต่เห็นอยู่เสี่ยนนท์
นำบ่ทันดอก เลานำ นำเลาบ่ทันอีหลี
เอาจังเลยนะ
<laughs> โอ้ สุดยอดครับ
มาอยู่นำเลาโดนแล้วติล่ะ
บัดนี้ สองปีนี้แหละครับ
โอ้ก็ถือว่าโดนอยู่
พร้อมกันกับอุ๋งอิ๋งล่ะ พร้อมกันเลย ขึ้นร้านมื้อเดียวกัน
สู้ไปล่ะเอ้ย
ครับผม <laughs> สู้ต่อไปครับ
เบิ่งอยู่น่ะเบิ่งคลิปน้องเบียร์น้องบาสน่ะเบิ่งเบิ่งอยู่
ครับ ก็เลยว่า เออ เบียร์โชคดีอยู่ เพิ่น เพิ่นเมตตาเนาะ คุณแม่เพิ่น
คนหนึ่งก็เล่นดนตรีคนหนึ่งก็
ไปเราทำดีคิดดี
ตอนตอนนั้น ตอนนั้นที่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่ เอ๊ย ไปเฮ็ดบ้านอยู่นั่นก็ ญาติพี่น้องเพิ่น เขาเจ้าบ่เป็นใจนำปานใดก็เลย ก็เลยได้โยไว้ ก็เลยได้หยุด
อืม
ก็เลยเอาเรือนหลังนั้น เอ๊ย เอาที่นั้นน่ะให้น้องสาว
โอ้
ของน้องเบียร์ไปเลย เฮ็ดเอา ไปดัดไปเฮ็ดแปลงเอา บัดนี้ก็ ที่แรกว่าสิบ่ได้อันนี้แล้ว บ่ได้คิดได้ฝันว่าสิได้ตอนก่อนสิปิดวงเดะ อันนี้คือเซอร์ไพรส์บักคักเลย
ยังไหนหยุดสองวันหายเมื่อยแล้วบอก
ผมบ่ได้พักเลย
ก็ได้พักแล้ว
ผมเข้าที่ว่าการสองมื้อเต็ม
ไป ไปอำเภอสองมื้อ
แม่น เข้าที่ว่าการตั้งแต่เก้าโมงซุมื้อ
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
ออกมาก็สี่โมงแลงล่ะ
เบิ่ง
โอ้ยอมรับอยู่เนี่ยทำงานกลางคืนกลางวันก็พักผ่อน
แม่นครับ ผม ผมนอนน้อยสุด
งาน
เพราะผมนอนน้อยสุด พักน้อย พักผ่อนน้อย แต่ว่าก็จะนอนให้เต็มที่ เพราะว่าผมเป็นคนขับรถตลอด เบียร์ก็ให้กำลังใจอยู่ ก็นอนหลับข้างข้างครับ <laughs> ไปเรื่อยเรื่อย
เดี๋ยวก็ได้พักแล้ว
แกก็น่าสิเป็นคนสนุกสนานเนาะน้องเบียร์น่ะเนาะ
แม่นครับ แม่นครับแม่น
เว้ากะโหลกโขกขาก
พวกพวกผมบ่ค่อยร้ายกัน อันนี้นอกมีแต่เฮ็ดเล่นกันจั่งซี้นะ
เว้ากะโหลกกะลา
นอกจากว่า มันเครียดให้กันแท้ก็ตอนนั้น ไอ้อยู่ลพบุรี <laughs> อันนั้นเครียดให้กันอีหลีอันนั้นน่ะ
อ๋อ
ก็เลยว่าคิด ผมสิถ่ายคลิปหยอกเลา เลาก็บ่เว้านำ เลาก็เครียดว่าจั่งซี้ล่ะ เลาเครียดอีหลีอะตอนนั้น <laughs> เอ้า ผมขอ ขอขอบคุณครับผม บ่อยากมารบกวนเด้อ ขออนุญาตไปถ่ายคลิปครับขอบคุณครับ
สู้สู้ เดี๋ยวก็ได้ดอก
ครับผม
ดีครับดีอิหยังมันก็เกิด้ขึ้นแหละ
โอ ครับผมแม่ พ่อแม่ครับ โอ้ เพิ่นมาไกลเนาะ เอามาม่วนนำกันมื้อแลงครับผม ขอบคุณครับ <laughs> โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ